แทนแทนวันนี้นะคะครูดอลลี่ review นะคะจะมาเปิดกล่องนี้นะซึ่งกล่องนี้เป็นขุมทรัพย์นะที่จะสร้างอาชีพให้กับทุกคนได้นะคะแล้วก็ใครที่ตกงานหางานอยู่อยากหารายได้เสริมนะบอกเลยว่าอันนี้เหมาะมากที่สำคัญไม่ต้องสต็อกของแล้วก็มันต้องใช้ประจำเลยนะคะซึ่งเป็นจุดขายที่แบบว่าดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนนะคะเอานี้ไปเปลี่ยนอาชีพแล้วก็สร้างรายได้กันนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าในกล่องนี้คืออะไร แทนแทน นี่ค่ะนะคะกล่องนี้นะคะมันคือ ปลานะคะปลาสลิดหรือว่าปลาน้ำจืดนะคะซึ่งเรามีฟาร์มปลาเนี่ยบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยมากกว่าห้าร้อยไร่นะคะทุกคน ห้าร้อยไร่นะคะดูตามภาพได้เลยนะคะห้าร้อยไร่เดี๋ยวเราจะมีภาพประกอบไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็สดสะอาดนะคะนี่นะคะนี่ก็คือปลานะคะเราทำปลาแดดเดียวนะคะฟาร์มห้าร้อยไร่เนี่ยเราทำปลาแดดเดียวแล้วก็สดสะอาดมากๆที่สำคัญนะคะเราขนส่งด้วยขนส่งเย็นแล้วก็ส่งจากโรงงานแล้วก็ส่งตรงถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ฟรีซเก็บความเย็นให้เนี่ยทุกรูปแบบเลยนะแพคเกจจิ้งไม่ต้องห่วงเลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้ปลาดุก นะปลาดุกที่เดี๋ยวดูที่หน้าช็อปได้เลยนะคะว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่ใครจะสั่งซื้อก็ซื้อได้เลยแต่ที่สำคัญนะคะเอามาบอกอาชีพนะคะรับตัวแทนนะคะสำหรับการขายปลาพร้อมปรุงนะคะปลาพร้อมปรุงซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นปลาแดดเดียวอันนี้ปลาสลิดนะคะซึ่งโรงงานของเรานะคะได้รับออ ยอแล้วก็ได้ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่า โรงงานเนี่ยมีมากกว่าห้าร้อยไร่นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างของปลาสลิดนะคะที่เป็นตัวเดียวนะคะเราก็จะมีขายแบบสองร้อยกรัมสามร้อยกรัมแล้วแต่เลยแต่ว่าพร้อมปรุงอันนี้จะเป็นปลาสลิดแดดเดียวเช่นกันนะคะนี่ค่ะมีออ ยอเรียบร้อยแล้วนะตรวจสอบได้นี่นะคะนี่เป็นตัวอย่างปลานิลไร้ก้างเวลาที่เราไปปรุงอาหารเนี่ยค่ะเราได้ทานปลาสดๆนะคะอาจจะทอดก็อร่อยแล้วราดน้ำจิ้มเนี่ยคือแบบโหแซ่บมากนะคะเห็นไหมคะไร้ก้างจะมีใครที่ทำให้เราแบบสำเร็จแบบนี้นะคะแล้วก็ราคาเนี่ยกันเองมากๆราคาจากโรงงานนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ สั่งไปทานกันดูนะคะแล้วก็ใครอยากเป็นอยากได้อาชีพเนี่ยก็สมัครตัวแทนมาได้เลย นะคะอันนี้ปลาช่อนปลาช่อนเห็นไหมคะก็มีแบบทอดแล้วก็อันนี้แบบทอดนะคะแบบทอดราคาไม่แพงนะคะอย่างที่บอกว่าจากโรงงานถ้าสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วนะคะสนใจสมัครตัวแทนกรอกที่ลิงก์ได้เลยแล้วก็ส่วนใครที่อยาก ซี เอฟ ลงไปทานก่อนนะคะก็คลิกที่ช็อปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ลองไปทานดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าติดใจนะมาสั่งซื้อซ้ำได้ที่นี่แล้วก็เราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาให้นะคะโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดแปรรูปนะคะจากโรงงานและเดี๋ยวนะคะใครที่เป็นอาชีพนะคะเราก็จะมี training ให้แล้วก็ให้ Product นี้ให้อาชีพไม่ต้องสต็อกของนะคะเพราะว่าเราส่งตรงจากโรงงานแค่คุณมีลูกค้าก็พอนะคะรับสมัครยี่สิบท่านแรกนะคะกรอกลิงก์มาได้เลยนะคะหรือว่าพิมพ์สนใจนะคะแล้วกรอกแบบฟอร์มเข้ามานะคะโอเค ซื้อไปทานกันนะคะ กดช็อปได้เลยค่ะ ส่งตรงถึงบ้านคุณเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ